สวัสดีครับ เมื่อคืนฝนตกนะครับ ตกหนักมากเลยครับ ก็ หญ้าก็จะได้เขียวหน่อยนะครับ สัก2 สัปดาห์ 2 อาทิตย์เนี่ย หญ้าก็เริ่มงอกแล้วครับ เมื่อคืนฝนตกหนักครับ
กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องBanBan OnTour ด้วยนะครับ
ก็ หญ้าให้วัวก็เริ่มงอกนะครับ ประมาณ2 สัปดาห์นี่แหละ หญ้าก็เริ่มขึ้นแล้ว เพราะว่าดินมันชุ่มชื้นนะครับ เมื่อคืนฝนตกมากหนักหนักมากนะครับ ที่สุรินทร์นะครับ นี่ก็เช่นเคยครับแดดร้อนอีกแล้วนะครับ ฝนตกยังไงแดดก็ร้อนเหมือนเดิมนะครับ ถึงเวลาแล้วครับ ยืนคอยเลยครับนี่ ยืนคอยเลยนะครับ รู้แล้วว่าจะต้องเข้าคอก นะนางแดง เป็นไง นี่ครับยืนคอยนะครับ นู่นส่วนลูกอยู่นู่นนะครับ เดี๋ยวไปถอดหลักลูกก่อนนะครับ เลี้ยงวัวแบบบ้านๆนะครับ นี่นะครับแบบบ้านๆเลย ลูกผสมนะครับ รามันลูกผสมนะครับนี่ แดงเข้มเลยครับ ดูครับ ไม่รู้ เป็นพันธุ์อะไรครับจำไม่ได้ แต่ว่าสวยนะครับพี่น้อง ผสมอันไหนติดก็เอานั้นนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาในการเลี้ยงนะครับ ไป ไปเลย แดดร้อนแล้วเข้าร่มก่อน ไป ไป ต้อง แบบนี้ครับยังไม่ได้ สวมสะพายนะครับอันนี้คือสวม ปลอกก่อนครับ เพราะว่า ยังเล็กอยู่นะครับ ไป ถอดหลักครับ เดี๋ยว เดี๋ยวใจเย็น โอ้แน่นเลยครับพี่น้อง สักครู่ครับ ไป นี่ครับรู้เลย เข้าเหมือนเดิม นะครับ รู้ ไป ไปไป ทางนี้ พอฝนตกแล้วหญ้าเริ่มเขียวแล้วพี่น้องครับ ก็ดีหน่อยครับดีกว่าไม่ฝน ไป ไปไป ไปเข้าไป วันนี้ครับไถไว้ปลูกหญ้าไม่ปลูกนะครับแล้ง นะครับ เดี๋ยวปลูกเสร็จก็จะปล่อยน้ำโซลาร์เซลล์เข้ามานะครับ ไถเรียบร้อยแล้วครับ แต่ยังไม่ได้เริ่มเลยนะครับพี่น้อง ไป ไป เข้าไปก่อน เร็ว เข้าไป เข้าไปเห็นหญ้าแล้วพี่น้องครับ เห็นหญ้าแล้ววันนี้ผมไปตัดหญ้ามาสอบปุ๋ยครับ หนึ่งกระสอบปุ๋ยครับไปเร็ว เร็ว ไปไป เข้าไปก่อน ปิดข้อก่อนครับตรงนี้ ครับ อ่ะ กินเลย นี่ครับ ความสุขนะครับ กินแบบเต็มปากเลยครับ กินเต็มปากเลย นี่ นะครับ ดูน้ำก่อน มีไหมครับ ถ้าไม่มีก็จะเปิด ก็มีครับ มีน้ำ เรียบร้อยแล้วไม่ใช่ปัญหาแล้ว อยู่ได้ทั้งวัน นี่กินเลย เต็มปาก เต็มคาราเบลเรียกเต็มคาราเบลเป็นไงแดงๆอร่อยไหม นี่นะครับ เดี๋ยวยังไม่ได้ปล่อยเชือกนะครับ ติดอยู่ ไป รับชมคลิปนี้แล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องBanBan OnTour ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิป ให้ท่านผู้ชมรับชมคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ กินไป อยู่นี่นะ นี่ครับ กินอย่างอร่อยๆนะครับ เจอแต่หญ้าแห้งๆตามทุ่งนามาเจอหญ้าที่เกี่ยวมานะครับที่ตัดมาเนี่ยกินเต็มปากเลยแดงๆ เฮ้ยแซ่บบ่ แซ่บหลายพ่อ เขาบอก แซ่บหลาย มีอีกบ่ ไม่มีแล้ว นะครับ ต้องหาและหญ้าหน้านี้นะครับ ผลอย่างนี้ดีใจนะครับเดี๋ยวก็ประมาณ2 สัปดาห์หญ้าก็เกิดขึ้นแล้วนะครับ กินอย่างอร่อยนะครับนางแดงนะครับ รับชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง BanBan OnTour ด้วยนะครับสวัสดีครับ